ดาร์วินปลดล็อก เคียซ่าเดบิวต์ลิเวอร์พูลถล่มบอร์นมัธ สามศูนย์ พูดคุยกับเราได้ครับ เติมพลังหลังเกม ติดตามได้ที่นี่พลังเดอะค็อปครับ จบลงไปด้วย สาม แต้มของลิเวอร์พูลเหนือบอร์นมัธทีมเยือน สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ซึ่งทั้ง สาม ประตูเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาแรก ก่อนเริ่มเกมวันนี้ลิเวอร์พูลเจอปัญหาครับ อลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งเนี่ยได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับ จะว่าไปพ่อหมีของเราก็เป็นผู้รักษาประตูที่เจ็บบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสของลูกหมีครับ เควิน เคเลเฮอร์ครับ ลงเฝ้าเสาแทน อาร์เนอร์ สล็อตจัดตัวผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกแบบเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวครับ เราจะไล่เรียงตั้งแต่ผู้รักษาประตูวันนี้ใช้เคเลเฮอร์ แผงหลังมีเทรนต์ ฟานไดค์ โกนาเต้ และได้โรเบอร์สันกลับมาเป็นตัวจริง หลังเกมยูฟ่าได้พักไปเต็มๆครับ กองกลางที่เป็นหัวใจในการเดินเกมของอาร์เนอร์ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงครับ แมกกา กราเฟนแบก และโซโบ ข้างหน้าได้ดีอาร์สกลับมาประจำการฝั่งซ้ายครับ ขวาเป็นโมซาร่าในหน้าเป้าวันนี้เป็นไปตามข่าวครับ ดาร์วิน นูนเยส ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกให้กับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์นะครับ ก็คือก่อนเกมเนี่ยอาร์เนอร์ให้สัมภาษณ์นะครับว่าดาร์วินกำลังจะได้รับโอกาสในเร็วๆนี้นะครับ ใครจะไปคิดว่าคำว่าเร็วๆนี้เนี่ยมันคือวันนี้ ถูกไหมครับ <laughs> พูดถึงรูปเกมดีกว่านะครับ สาม นาทีแรกทำเอาแฟนบอลลิเวอร์พูลเกือบหัวใจวายเลยทีเดียวนะครับ บอร์นมัธส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายได้ก่อนนะครับ แต่โชคดี วี อาร์ จับล้ำหน้าก่อน ลิเวอร์พูลรอดตัวไปนะครับ นึกว่าจะคาบ้านอีกซะแล้ว หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็สร้างเกมของตัวเองขึ้นมานะครับ มีจังหวะจบสกอร์อยู่เรื่อยๆ จนในนาทีที่ ยี่สิบหก ดีอาร์สรับบอลโยนยาวจากโกนาเต้นะครับ พักด้วยหน้าขาหลบเกป้า แต่งอีกหนึ่งจังหวะเข้าไปยิงโล่งๆ นำ หนึ่งศูนย์ ครับ แต่นำได้ไม่ถึง สอง นาทีดีนะครับ ตัดกลับมา ดีอาร์สคนดีคนเดิมครับ ก็ซัดบอลลอดขาเกป้าเข้าไปคนแอสซิสต์คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีเลย หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็คุมเกมไว้ได้หมดเลยนะครับ สร้างสรรค์โอกาสเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ จนในนาทีที่ สามสิบเจ็ด ครับ เกมสวนกลับจังหวะเดียวของลิเวอร์พูลเอาเรื่องมากๆครับท่านผู้ชม เล่นกันอยู่ สอง คนครับ ซาร่าตวัดให้ดาร์วินเลี้ยงตัดเข้าไปข้างใน ทีแรกเนี่ยทำท่าว่าจะหาตัวจ่ายนะครับ แต่ที่ไหนได้ครับ ปั่นเองด้วยซ้ายครับ บอลเช็ดเสาไกลเข้าไปอย่างสวยงาม จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับ สาม ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังบอร์นมัธก็แก้เกมนะครับ เกมก็ดีขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แต่นอกนั้นลิเวอร์พูลก็คุมเกมได้หมดเลย นำห่างแล้วก็มีการ rotation นะครับ เปลี่ยนสำรองลงมานะครับ เคอร์ติส โจน กักโป และคนที่เราอยากเห็นมากที่สุดครับ เฟเดริโก เคียซ่านะครับ ได้ประเดิมสนามในเกมลีกเป็นนัดแรกแล้วนะครับ เวลาที่เหลือทำอะไรกันไม่ได้จบเกมลิเวอร์พูลถล่มบอร์นมัธไป สาม ประตูต่อศูนย์ เก็บคลีนชีทได้อีกหนึ่งนัดมี สิบห้า แต้มขึ้นนำจากฝูงชั่วคราวนะครับ เกมพรุ่งนี้ซิตี้กับอาร์เซนอลจะตัดแต้มกันเองด้วยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้นั่งตำแหน่งจ่าฝูงยาวๆหรือเปล่านะครับ ผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลเกมนี้ต้องยกเครดิตให้เลยครับ ยอดเยี่ยมมากๆ เคเลเฮอร์เนี่ยมีเซฟอยู่หลายเซฟนะครับ แล้วก็มีจังหวะปาฏิหาริย์ครับ บอลกระเด้งโดนตัวเทนนะครับ คือจะเข้าอยู่แล้วนะครับ แต่ปฏิกิริยาเร็วมากนะครับ ล้มตัวปัดออกมาจากเส้นเลย ฟานไดค์โกนาเต้วันนี้สุดยอดครับแผงหลังแข็งแกร่งมากเก็บเรียบเลยรอบโป้แล้วก็เทรนเติมสนุกดีมากวันนี้ แล้วเทรนก็มีหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะครับในแผงมิดฟิลด์ครับแม็กกาวันนี้ตามมาตรฐานของเขาแหละครับไม่หวือหวาครับแต่ขาดไม่ได้เลยคนนี้ อีกคนไม่เป็นไปตามมาตรฐานเลยนะครับรักษามาตรฐานตัวเองไม่ได้เลยนะครับยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับไบรอันกาเฟนแบก ลูกบูลูกตัดนี่ก็ถึงลูกถึงคนจริงๆนะครับลูกลากเลื้อยทำเกมนี้ก็สุดยอดครับวันนี้ รู้สึกว่ากราเฟนแบกวันนี้แพรวๆแสงทองมากๆนะครับ น่าจะเด่นที่สุดในแผงมิดฟิลด์แล้วครับ โซโบวันนี้เหมือนจะดีนะครับแต่ปัญหาของเขาคือจังหวะสุดท้ายเนี่ยจังหวะท้ายจริงๆนะครับมันยังคงติดๆขัดๆอยู่เลย ไม่ว่าจะจ่ายหรือว่าจะเล่นเองนะครับยังดูสองจิตสองใจครับ เช่นเดียวกับซาร่าวันนี้ถึงจะมีหนึ่งแอสซิสต์ให้กับดาวินนะครับแต่โดยรวมวันนี้ซาร่าทำอะไรไม่ได้เลย เลี้ยงบอลก็ไม่ผ่านจ่ายก็น้ำหนักขาดนะครับยิงก็ดูฝืนๆ ติดนั่นติดนี่บ้างแต่ก็ยังอยู่ในสนามครบเก้าสิบนาทีซึ่งแตกต่างจากฝั่งซ้ายมากๆนะครับดีอาร์สเนี่ยคือหวือหวามากๆนะครับ เด็ดขาดกว่าจริงๆนะครับกดไปสองประตูร้อนแรงสุดๆนะครับ ดาวินนูนเยสวันนี้ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะจริงๆครับทั้งเชื่อมเกมทั้งลงมาช่วยเกมรับนะและวันนี้ก็มีหนึ่งประตูสวยๆนะครับคลายความกดดันไปได้เยอะเลย เพราะก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวมีประเด็นดราม่ากับแฟนบอลโคลอมเบียนะครับแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นมาตลอดวันนี้แสดงให้เห็นว่าเขายังคงอันตรายอยู่เสมอนะครับและก็พร้อมทุกเมื่อที่จะได้รับโอกาสครับอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นไฮไลท์ของเกมในวันนี้คือการลงสนามนัดแรกในเกมลีกของเคียซ่าครับ ลงมาก็มีโอกาสยิง สองสาม ครั้งได้ลุ้นเลยนะครับ เขาดูมีความกระหายดีนะครับเพียงแต่บางจังหวะเนี่ยยังไม่เข้าขากับเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่ยังคงต้องให้เวลาเขาได้ปรับจูนกับแผนการเล่นนี้นะครับ นี่ก็เป็นประเด็นหลังเกมที่เรานำมาฝากกันนะครับเกมต่อไปเราจะยังคงเล่นในบ้านอีกนะครับบอลถ้วยรายการคาราบาวครับเจอกับเวสต์แฮมคืนวันพุธหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ